สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำแกงอ่อมพวงไข่อ่อนมาฝากนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยครับ ส่วนผสมแรกนะครับพวงไข่อ่อนนะครับล้างทำความสะอาดไว้นะครับโจ๊กจะขยำเกลือประมาณ2รอบนะครับเพื่อให้ลดคาวลงไปนะครับ เครื่องแกงนะครับจะมีพริกแห้งนะครับพริกจินดาสดนะครับ ตะไคร้นะครับแล้วก็หอมแดงนะครับจะมีเท่านี้นะครับเครื่องแกงอ่อมนะครับเดี๋ยวเราไปโขลกรวมกันนะครับ กะหล่ำปีนะครับ ผักชีลาวครับใบมะกรูดครับ ผงปรุงรสครับน้ำปลาครับ ถั่วฝักยาวข้าวคั่วครับผมน้ำปลาร้า ผักกวางตุ้งนะครับแล้วก็ใบแมงลักครับผมส่วนผสมมีเท่านี้นะครับอันดับแรกเราไปโขลกเครื่องแกงกันก่อนเลยดีกว่าครับ เริ่มจากพริกแห้งนะครับ โขลกแค่พอแหลกพอนะครับสำหรับพริกแกงของโจ๊กนะครับ ตามด้วยพริกจินดานะครับ เช่นกันนะครับโขลกแค่พอแหลกนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นตะไคร้ซอยครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ ทั้งหมดนี้โขลกแค่พอแหลกนะครับแต่ถ้าใครจะโขลกให้ละเอียดเลยก็ได้นะครับ แต่สำหรับโจ๊กจะแค่พอแหลกๆก็พอนะครับ เสร็จแล้วนะครับนำลงคั่วในกระทะร้อนๆนะครับ ให้มีกลิ่นหอมฉุนขึ้นมาก่อนนะครับ นี่นะครับพอเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับตามด้วยส่วนของพวงไข่อ่อนนะครับที่เป็นพวกไส้พวกอะไรแบบนี้นะครับตับแบบนี้นะครับ ลงไปก่อนนะครับตัวไข่เราจะใส่ตามลงไปที่หลังนะครับ หลังจากนั้นนะครับผัดกับเครื่องแกงนะครับคั่วแบบนี้นะครับ จนเริ่มสุกนะครับวิธีนี้จะทำให้ลดกลิ่นคาวของเครื่องในต่างๆได้นะครับ และยังมีกลิ่นหอมอีกนะครับ นี่นะครับพอเริ่มสุกนะครับใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับเพื่อจะรวน กับตัวเครื่องในตัวนี้นะครับ นี่ครับจะได้แบบนี้นะครับ เร่งไฟแรงได้เลยครับจากนั้นใส่น้ำนะครับเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับหรือว่าโจ๊กจะใช้เป็นน้ำล้างครกนะครับเวลาที่เราโขลกเครื่องแกงนะครับ ก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปในครกหลังจากที่เราตักเครื่องแกงแล้วนะครับ มาใช้เป็นน้ำล้างครกอีกทีนะครับ จากนั้นนะครับตั้งน้ำเดือดไฟแรงเลยนะครับ พอเริ่มเดือดจัดนะครับใส่ตัวไข่อ่อนลงไปนะครับต้องรอให้เดือดจัดๆก่อนนะครับเพื่อลดคาวนะครับ โรยใบมะกรูดฉีกครับ นี่นะครับพอไฟเดือดจัดๆก็ใส่ผักได้เลยนะครับถั่วฝักยาวครับ กะหล่ำปีครับ ผักกวางตุ้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดฝาไว้นะครับ ใช้ไฟแรงนะครับ อ่อมไปเรื่อยๆนะครับ ตามชอบเลยนะครับ จนกว่าเครื่องในต่างๆ ไข่ต่างๆ จะสุกแล้วก็ผักเปื่อยตามชอบนะครับ บางคนชอบเปื่อยมากๆ บางคนแค่พอสุกนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ โรยผักชีลาวครับ ใบแมงลักครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ปิดฝาอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ทุกอย่างสุกดีนะครับ ถ้าใครอยากเคี่ยวจนเปื่อยนะครับ เคี่ยวในขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ทุกอย่างสุกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มีกลิ่นหอมแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะโรยผงปรุงรสเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้รสชาติมันคุ้นลิ้นนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ น้ำปลาอีกนิดหน่อยนะครับ ให้มีกลิ่นหอมนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูอ่อมพวงไข่อ่อนง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ ส่วนผสมอัตราส่วนนะครับจะเขียนให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าใครอ่านไม่ทันนะครับ สามารถเลื่อนไปดูด้านล่างได้นะครับ จดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้โจ๊กต้องขอบคุณมากๆครับผม ถ้าใครอยากแนะนำเมนูอะไรคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับผม